สวัสดีเต๊ยเต๊ยสวัสดีค่ะกับข้าวเม่าเขียว มื้อนี้หนูสิคั่วหนูนาใส่ผักแก่นขมหน้านี่แซ่บมีแต่แนวแซ่บๆค่ะแล้วก็ใส่หอมแดง เครื่องเทศตำเรียบร้อยค่ะมีบักพริกแห้งตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หัวกิ่งไข่อาหารป่าต้องรสจัดค่ะแล้วก็นี่ปลาแดกแซ่บดากหนูนาแท้ค่ะหนูนาแท้อันเขาจะว่าแท้ก็แท้ค่ะซื้อมาเนาะเอาเดี๋ยวไปเฮ็ดกันค่ะเอาเครื่องเทศใส่ลงไปก่อนหัวกิ่งไข่แต่ที่จริงเราก็ตำใส่นี่แหละนี่ใส่เครื่องหลายๆบ่ต้องย่านเผ็ดเพราะว่าอาหารป่าบ่เผ็ดมันสิมีกลิ่นสาบอันนี้แล้วก็มาใส่นี่ค่ะนี่ปลาแดกแซ่บดักคำนวณตามเอียงเกาะเขาเอิ้นตามหนูตามผักที่เฮาเตรียมไว้แล้วมันหน่อยหรือมันหลายใส่ลงไปปัดกลิ่นหอมหอมแล้วก็ใส่วัตถุดิบจากธรรมชาติไปนิดนึงแล้วก็เกลือหน่อยนึงค่ะเพิ่มความนัวเพราะว่าข้าวเม่าเขียวเป็นคนเฮ็ดแนวกินบ่ใส่น้ำปลาค่ะหลังจากนั้นปรุงแล้วเสียงหม้อสูนแล้วค่ะอันนี้เฮาก็สิคั่วหนูนาการที่เฮาคั่วก่อนผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าเครื่องมันก็สิได้เข้าเนื้อของหนูแล้วก็คั่วให้เครื่องมันเข้าเนื้อบ่พอมันก็สิเฮ็ดให้เนื้อเปื่อยไวผู้เฒ่าเพิ่นก็เลยมาคั่วก่อนบ่ว่าสิคั่วไก่คั่วหนูคั่วเนื้อน้ำบ่ต้องใส่หลายค่ะเดี๋ยวน้ำจากหนูมันก็สิออกมาเองสิอ่อมเนื้ออ่อมหนูหรืออ่อมไก่เขาเจ้าก็คั่วก่อนค่ะอ่าไปอะแดปใส่กันได้หอมเครื่องเทศค่ะอันนี้คั่วไปได้ประมาณสี่ถึงห้านาทีแล้วบัดที่นี่หม้อมันก็เริ่มแห้งแล้วนี่ค่ะมันแห้งแล้วนี่น้ำหนูก็ออกมาแล้วคั่วไปเรื่อยๆสักก่อนรวนมันไปเรื่อยๆนี่หอมหอมหอมมากเลยเบิ่งตับหนูอันนี้มันเป็นวิธีการกินผู้กินผู้มักก็กินค่ะผู้บ่มักเขาเจ้าบ่กินก็มีเนาะมันแล้วแต่คนมักบ่มักส่วนข้าวเม่าเขียวส่วนหนูก็สุดโจกโลกฟ้านี่ค่ะมักแห้งคั่วไปได้จนว่าน้ำแห้งเนี่ยค่ะเนี่ยกินมันสิติดกับเนื้อหนูแล้วมันสิหอมมากเลยนี่อันแดงๆสิล่ะผู้เฒ่าเพิ่นบอกหลังจากนั้นค่ะเติมน้ำเพื่อที่จะต้มต่อเพื่อที่จะให้หนูมันเปื่อยเอาให้มันถ่วมเลยค่ะเพราะว่าเขาต้องเพื่อใส่ผักแล้วก็เพื่อว่าช่วงที่รอเปื่อยมันน้ำมันก็ต้องบกลงไปเนาะนี่ปิดฝาหม้อซะก่อนเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันค่ะ ฟดได้ที่แล้วพัดน้ำแดงงามค่ะเดี๋ยวหนูสิใส่ผักก่อนเอาผักที่มันสุกยากลงไปก่อนค่ะนี่คือหัวหอมแดงก่อน แล้วก็จังตามด้วยส่วนหางของมันลงไปเดี๋ยวใส่หอมแดงซะก่อนมันสุกยากกว่าหมู่ค่ะ อ่า ถ่าให้มันยวบก่อนค่ะอีกจักหน่อยค่ะ อะไรที่แล้วบัดนี้ก็ใส่นี่ค่ะผักส้มผักขมหรือว่าผักแก่นขมแล้วแต่พื้นที่สิเอิ้น ใส่ลงไปค่ะเป็นขั้นตอนสุดท้ายผักอันนี้มันสุกไวอยู่ค่ะ ใส่มันเป็นเทียสุดท้ายเลย เอาแบบน้ำคลุกคลุกคลิกค่ะ นี่พอได้จำเพราะว่ามันก็บ่แม่นแนวสิสดเนาะ นะเดี๋ยวจังมาปิดท้ายด้วยนี่ล่ะค่ะผักอีตู เรียบร้อยค่ะได้ที่แล้วเดี๋ยวหนูซิมเบิ่งก่อนรสชาติสิเป็นจังใด สีสันได้เลยล่ะ อืม ขมผักแก่นขมอมลอมแซ่บ เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวตักกันเลย ตักเลยค่ะผักแก่นขมช่วงนี้มันสิเกิดหลังจากอีพ่ออีแม่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอุ้ยไอไอไอ แต่มันสิเกิดช่วงนี้ฟ้าวกินค่ะเดี๋ยวมันจะบ่มีแล้ว หอม เรียบร้อยค่ะนี่ ขัวหนูนาใส่ผักแก่นขมใส่ปลาแดกแซ่บดักฮ้อนๆค่ะ อืม อ่ะแล้วแล้วค่ะตำบักถั่วปีตำบ่หลายปานใดเพราะว่าหนูเฮ็ดเป็นแจ่วซื่อกินกับขัวหนู ใส่บักกอกสุก ตำเรียบร้อยเดี๋ยวไปกินค่ะตำบักถั่วปีใส่บักกอกสุกใส่ปลาแดกแซ่บดักซ้ำนี่ล่ะโต๊ยโต๊ย ชะแวบนี่แนวกินมื้อนี้ถือใจแห้งขัวหนูนาใส่ปลาแดกแซ่บดักใส่ผักแก่นขมเบิ่งตับมันสุดยอด แล้วก็ ตำบักถั่วปีใส่บักกอกสองหน่วยพุ่น มาเริ่มอันนี้ค่ะ ขัวหนูนา สุดยอด หนูนาหนานี่มันสิมันค่ะ เกี่ยวเขาแล้วๆ เอาเขาขึ้นเล่าเอ้ย นี่ขัวหนูนาค่ะ อืม ขมอำลำ จากผักแก่นขม แล้วก็หนูนานี่มันมัน แล้วก็นี่หมักถั่วปี ใส่บักกอกสุก เข้ากันดีเลย สองอย่างเนี่ย กินซ้ำนี่แหละค่ะ จะไปกินต่อ สวัสดีโต๊ยโต๊ย